อีกประเด็นหนึ่งนะแถมท้ายนิดหนึ่งเพราะว่ามีคนถามผมมาเยอะ แล้วเขาเชื่อว่าสิ่งที่อาจารย์เจตคุณสมชายคุณนกเขา คุณชาญชัยไปยื่นต่อปปช เรื่อง มาตรา144แล้ววันก่อนศาลรัฐธรรมนูญ รับเรื่องของคุณพิเชษเอาไว้แต่บอกว่ารับไว้นั่นคือการพิจารณางบประมาณปี2569ไม่รับ2568เพราะมันได้ผ่านไปกฎหมายไปแล้ว เขาก็เลยเกรงว่าสิ่งที่อาจารย์เจตกับคณะไปยื่นไว้นี่นะ มันจะตกไปด้วยภายใต้บรรทัดฐานการ คำสั่งของศาลรัฐธรรมนูญอันนี้และทราบว่าเมื่อ2 วันที่แล้วนี่อาจารย์เจตเมื่อวานสิ ไปยื่นกับทางคณะไปปปชอีกครั้งหนึ่งไปชี้แจงแถลงไขเรื่องนี้ใช่ไหมอาจารย์เจต
ครับ ใช่ครับใช่ ด้วยความเคารพอย่างนี้ครับคือเราไปอธิบายนะครับด้วยความเคารพต่อศาลรัฐธรรมนูญนะครับ
ครับ
สิ่งที่ศาลรัฐธรรมนูญ ยังขาด การพิจารณาไปอยู่3เรื่อง
ครับ
คือหนึ่งสำคัญที่สุดการที่เขียนอายุความ20ปีไว้เนี่ยนะครับ แล้วใน เจตนารมณ์ในความมุ่งหมายนะครับที่อธิบายไว้ว่าทำไมถึงเขียนแบบนั้นเนี่ยเขาก็บอกแล้วครับว่ามันจะได้ติดตามเอาได้ ภายในระยะเวลา20ปีมันต้องติดตามเอาได้ถ้ามันติดตามเอาได้แล้วจะเอาแต่แค่ตอนร่างแล้วมันจะเขียน20ปีไว้ทำไม
อืม อ๋อ
นั่นคืออันที่หนึ่งถูกไหมครับอันที่สองก็คือว่ากระบวนการที่ให้เจ้าหน้าที่สามารถเข้ามามีส่วนด้วย
ครับ
นะครับถ้าเจ้าหน้าที่ได้แจ้งไว้เจ้าหน้าที่ก็พ้นเจ้าหน้าที่ไม่ได้แจ้งเจ้าหน้าที่ก็โดนแล้วก็ไม่ได้แต่แค่เจ้าหน้าที่แจ้ง มันสามารถทำให้ความปรากฏต่อปปช.นะครับโดยที่
อืม
ใน มาตรา 88 นะครับกฎหมายปปช.เขียนรองรับไว้
ครับ
ทำให้มันมีกระบวนการที่ปปช.เข้ามาด้วยแล้วปปช.จะเข้ามาตอนไหนครับถ้าเกิดไม่เอาแต่ตอนร่างอ่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ถูกไหมครับอันที่สามก็คือว่าในเมื่อให้คืนเงินด้วย
ฮะ
ถ้าเอาแต่ตอนร่างแล้วมันจะคืนเงินยังไงมันต้องได้มีการใช้เงินไปแล้วสิครับเขาถึงให้เอาเงินคืนด้วยอ่ะ
ครับ
ถ้าเอาแต่ตอนร่างเงินมันออกไปยังไงล่ะ
อืมอืม
เขาให้คืนเงินน่ะถูกไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเอาสามอย่างนี้มารวมกัน20 ปีให้ปปช.เข้ามาช่วยดูด้วยและให้คืนเงินด้วยและถ้าเอาแต่ตอนร่างเงินมันออกตอนไหน
ครับ
แล้วปปช.จะเข้ามาเกี่ยวได้อย่างไรแล้วอุตส่าห์เขียนไว้ตั้ง20 ปีศาลท่านจะให้ใช้แค่ไม่กี่เดือนที่ตอนที่เขายกร่างกันแค่นั้นเหรอด้วยความเคารพต่อศาลรัฐธรรมนูญนะครับ
อืม ครับ
เราไปอธิบายให้ปปช.ฟังว่านี่แหละคือสิ่งที่มันเป็นแท้จริงของมาตรา 144 เช่นที่ศาลรัฐธรรมนูญท่านพิจารณานี้พวกเรายังไม่เห็นด้วยนะครับแต่อีกเรื่องหนึ่งก็คือเราก็ไม่ได้ยื่นไว้แค่เรื่องของวรรคแรกวรรคหนึ่งเท่านั้นนะครับ
อืม
เรื่องของวรรคสองก็มีนะเงินพันกว่าล้านไปเข้ากองทุนไอ้สสสว
ครับ
ที่บรรดาคนที่เคยเป็นสสสวเนี่ยเขาจะได้เงินไอ้นี่ก็ได้เงินทางตรงทางอ้อมด้วยนะ
อืม
ก็คล้ายกันกับของคุณพิเชษเลยเป๊ะเราก็ไปอธิบายว่ามันเป็นสองเรื่องนะ มันไม่ได้มีแต่เรื่องเดียว
ฮะ
ครับ
คือเรื่องของคุณพิเชษฐ์นั้นก็คือคล้ายๆว่าเป็นเรื่องระหว่างการพิจารณา ของสภาใช่ไหมอาจารย์
ใช่
แล้วก็พอศาลตัดสินปั๊บคุณพิเชษฐ์หลุดก็ทำให้การกระทำนั้นสิ้นผลไป ยุติไป
ใช่ครับ
แต่ของเรานั้น
ใช่
มากกว่านั้น ใช่ไหม
แต่คุณพิเชษยังไม่ได้เอาเงินไปใช้ถูกไหมครับ
ใช่
และต่อสมมุติว่าถ้าคุณพิเชษเอาเงินไปใช้เงินมันก็ไม่ได้มากมายอะไรนัก
ครับ
มันการจะไปเอาคืนก็ไม่ได้ยากเย็นมันก็อาจจะไม่ต้องใช้เวลานานถ้ามันเจ๊งเป็นอย่างนั้นแต่ของคุณพิเชษไม่ได้เอาเงินไปใช้มันก็หมดเรื่องพวกนั้นไป
อืม ครับ
แต่ในกรณีของบรรดาคนจำนวนตั้งหลายร้อยคนเนี่ยนะครับที่เรายื่นกันเนี่ย มันเอาเงินไปใช้ 35,000 ล้านนะ
อืม
35,000 ล้านในกรณีแรกเอาไปอีก1,000 กว่าล้านในกรณีที่สองนะครับมันเงินเยอะนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเงินเยอะขนาดนี้จะเอาแต่แค่ตอนร่างผมก็ถึงตั้งคำถามกันไงว่าแล้วเงินมันออกไปตอนไหนถ้าเอาแต่ตอนร่าง
อืม ฮะ
เพราะฉะนั้นอันนี้ศาลรัฐธรรมนูญท่านก็อาจจะต้องไปพิจารณาให้ดี
ทีนี้ช่อง
ด้วยความเคารพ
ของเราเนี่ยไปช่องทางก็คือ ช่องทางผ่านปปช แต่ว่าทาง
ใช่ครับ
สสของเรื่องในคุณพิเชษฐ์นั้นไปทางสภา
ของคุณพิเชษไปทางสสยื่นใช่ครับเพราะของเราเนี่ยที่ไปปปชได้เพราะว่าก็อย่างที่บอกครับ
ใช่ ของเราไปทาง
กฎหมายปปชนะประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติในมาตรา 88 เนี่ยระบุเอาไว้ครับว่า
ใช่
เมื่อความปรากฏต่อปปชถูกไหม
อืมใช่ใช่ ส่วนที่3การดำเนินการกรณีฝ่าฝืนมาตรา144ของรัฐธรรมนูญมาตรา88เนี่ยผมลืมขึ้นจอให้ดูนะฮะเมื่อความปรากฏต่อคณะกรรมการปปช
ใช่ ใช่หมวด 3หมวด 3 หมวด 3ส่วนที่3ใช่ครับ
อ่าอ่า นะ
นั่นแหละ
ดังนั้นเนี่ยอาจารย์เจตกับคณะเนี่ยก็บอกว่าตีความวินิจฉัยดูดีแล้วความเห็นก็คือว
ใช่
่าสามารถดำเนินการ ในเรื่องที่ผ่านเป็นกฎหมายไปแล้วได้
ถูกต้อง ใช่ครับใช่
อืมแล้วปปชเขาว่าไง
และจริงๆก็อย่างที่บอกครับความมุ่งหมาย คือปปชก็บอกว่าในชั้นของปปชเนี่ยนะครับ เมื่อพิจารณาว่ามีมูล
อ่า
นะครับ มีมูลก็คือว่าไอ้บรรดาสิ่งที่เราพูดนั่นน่ะมันเข้าเขาฮะ ก็ส่งศาลรัฐธรรมนูญเพราะว่าปปชไม่ได้ต้องคนชี้เนี่ยครับ
อืม
ว่าตกลงผิดไม่ผิด
ครับ
ตกลงขัดรัฐธรรมนูญหรือไม่ขัดรัฐธรรมนูญเอาแค่ว่ามีมูลก็หมายความว่าเฮ้ยมันมีกลิ่นตุๆมันน่าจะใช่หรือว่าเฮ้ยเนี่ย
อืมอืม สุดท้ายแล้วเนี่ยอาจารย์เจตกับคณะมั่นใจนะว่าศาลรัฐธรรมนูญน่าจะรับไว้พิจารณา คงจะไม่ รับไว้เนี่ยน่าจะรับไว้
คือต้องบอกงี้ครับว่า มั่นใจใน3ลักษณะหนึ่งเนี่ยมั่นใจว่าปปชเห็นว่ามีมูล
อ่า
เมื่อปปชเห็นว่ามีมูลเนี่ยนะครับศาลรัฐธรรมนูญต้องรับอยู่แล้วเพราะว่ารัฐธรรมนูญกำหนดให้ต้องรับและต้องพิจารณาภายใน15วันนะมั่นใจที่2
15 วันครับ
นะอันที่3เนี่ย มั่นใจว่าศาลรัฐธรรมนูญจะต้องพิจารณาว่ามีใครทำในสิ่งเหล่านั้นเนี่ยบ้าง
อืม
จะถึงขนาดว่าไม่มีเลยนะครับก็คงไม่ได้หรอก แต่ครั้นจะมั่นใจว่าท่านจะกวาดหมด 400-500 คนอันนี้ก็อาจจะไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่แต่ก็ยังคิดว่าสิ่งที่เราส่งไปยื่นไปเนี่ยมันใช่และมันถูกต้องแล้วแต่ว่าก็แล้วแต่ดุลพินิจของศาลรัฐธรรมนูญครับ
ครับ คงจะไม่เกิดขึ้นว่าโอ๊ยเรื่องนี้เป็นเรื่องงบประมาณปี68ดังนั้นตกไปคงจะไม่ใช่อย่างนั้น
เราคิดว่าไม่ใช่อย่างนั้นครับ
เอาละ เรื่องนี้เดี๋ยวว่างๆโอกาสดีๆค่อยมา ดูกันละเอียดอีกทีเพราะว่าต้องดูกันแบบรอบคอบ มันมีวรรคตอนเยอะข้อกฎหมายนะอาจารย์นะแต่
ครับผม
ก็ได้ไปทำการบ้านอย่างดีมาแล้วนะฮะอาจารย์เจตมีอะไรฝากอีกบ้างไหมคดีความตอนนี้น่าสนใจสิงหากันยาเนี่ย
ครับ โอ้
เป็นจุดเปลี่ยนทางการเมืองนะอาจารย์
ใช่คือผมคิดว่า ต้องบอกงี้ว่าบรรดากฎหมายเหล่านี้เนี่ยนะครับ มันไม่ใช่เป็นเรื่องนิติสงครามไม่ใช่เอากฎหมายมาห้ามหันกัน แต่มันเป็นเรื่องของการตรวจสอบการทำงานของคนที่อาสาไปเป็นตัวแทนของพวกเรา
ครับ
มันย่อมเป็นสิ่งที่พวกเราทำได้แล้วไอ้พวกที่บอกว่านักร้องอะไรทั้งหลายเนี่ย นี่มันคือกระบวนการมีส่วนร่วมของคนที่เป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยครับ
ครับครับ
แล้วส่วนร่วมกันนะไม่ใช่ร่วมกับท่านท่านไม่ได้เป็นเจ้าของอำนาจพวกเราไม่มีความจำเป็นต้องไปร่วมกับท่านท่านต่างหากต้องมาร่วมกับพวกเราพวกเราร่วมกันตรวจสอบคนเป็นตัวแทนของพวกเราครับ
ครับครับ
ไม่ใช่นิติสงครามอะไรนะครับ
ครับเอาละครับวันนี้ก็ได้ตามนี้ก่อนกราบขอบพระคุณอาจารย์เจตครับ
ขอบคุณครับสำราญครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ รองศาสตราจารย์ดร.เจษฎ์ โทณวณิกนะครับ ประธานหลักสูตรนิติศาสตร์บัณฑิต วิทยาลัยบัณฑิตเอเชียนะครับอดีตกรรมการ อดีตที่ปรึกษากรรมการร่างรัฐธรรมนูญ นะอาจารย์เจษฎ์ โทณวณิก ก็ มาตรา144นั้นแถมแล้วครับ ก็ต้องติดตามกันอีกนิดหน่อยนะเพราะว่า ถ้าปปช.บอกว่ามีมูลแล้วก็ส่งให้กับทาง ศาลรัฐธรรมนูญนั้นเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จภายใน15วันนะครับ นะ ส่วนถ้ามีความผิดจะแค่ไหนอย่างไรก็อยู่ที่ดุลพินิจของศาล หรือศาลบอกว่าดูแล้วไม่เข้าข่าย ไม่เข้ากรอบกฎหมายไม่อยู่ในเขตอำนาจของศาล ยื่นมาผิดอะไรก็ว่ากันไปอีกทีหนึ่งนะ แต่ผมค่อนข้างเชื่อว่าถ้าโดยตรรกะที่อาจารย์เจตพูดมานะ ศาลรัฐธรรมนูญคงจะต้องดู ต่างจากกรณีของคุณสุพิเชษฐ์เชื้อเมืองพาน